ว่าที่เจ้าบ่าวแอร์ภัณฑิรากำลังจะกลายเป็นว่าที่เจ้าสาวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะว่าแฟนหนุ่มก็เพิ่งจะคุกเข่าขอแต่งงานไปสำหรับแอร์ภัณฑิราฟูกลิ่น ผู้หญิงคนนี้มีชื่อเสียงมาจากรายการ Strawberry Cheesecake เป็นรายการที่สาวๆและผู้คนมากมายต่างให้ความชื่นชอบ หลังจากปิดรายการไปแอร์ก็เริ่มมีงานละครพิธีกรในวงการมากขึ้นเธอนั้นเป็นคนที่พูดเก่งและมีความสามารถในตัวหลากหลายด้าน ใครต่างก็ชื่นชอบในผลงานของเธอกันทั้งนั้น ถ้าให้พูดถึงความสวยต้องบอกเลยค่ะว่านับวันยิ่งแซ่บ หุ่นก็เป๊ะขึ้นมากกว่าเดิมทุกๆวัน อย่างที่ทราบกันก่อนแล้วค่ะว่าแอร์นั้นเธอเพิ่งจะโดนแฟนหนุ่มอย่างไอซ์รัชสิทธิ์ มั่นคงธนทรัพย์ พวกเขาได้ขอแต่งงานกันและเบื้องหลังการขอแต่งงานกันทั้งหมดมาจากเพื่อนสาวคนสนิทดิวอริสรา ที่คอยเตรียมความพร้อมทุกอย่างเอาไว้ให้ เราก็ดูเรื่องราวของเธอกันมาเยอะแล้ว วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักว่าที่สามีในอนาคตของแอร์กันค่ะ บอกเลยค่ะว่าฝ่ายชายเนี่ยดีกรีไม่ธรรมดา เป็นถึงนักธุรกิจค้าทองคำและเจ้าของแอปพลิเคชันซื้อขายทองคำโด่งดังในออนไลน์ พูดแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าฐานะจะรวยแค่ไหน แต่ดูแล้วก็เหมาะสมกับแอร์ดีค่ะ เพราะเธอเองก็เป็นคนที่ขยันหาเงิน มีธุรกิจส่วนตัวหลายอย่าง เป็นดูเป็นคู่สร้างคู่สมกันจริงๆ